โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาย ทั้งหนองหันหนองคายสังมามืดจุมกุม
อืม เพราะว่าเลี้ยงไว้มันเอามาแพง บัดนี้งัวมันลงแรงก็เลยบ่ขาย
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาให้อยู่เขาให้ห้าหมื่น <chuckles>
<laughs> ขาดไปหา
ขาดไปห้าหมื่นเสียดาย <chuckles>
ขาดไปหานะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมสิพาพี่พน้องนะครับมาเยี่ยมแม่สุกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขาดทุนกับอาชีพการเลี้ยงงัวซื้องัวมาแสนหนึ่งตอนนี้เขาให้หาหมื่นนะครับเพิ่นก็ยังเลี้ยงงัว แต่ว่างัวถือแบบนี้นะครับเพิ่นก็ยังไปขนงัวไปซื้องัวมาอีกนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังแนวคิดแนวทางนะครับกับแม่สุกันนำกันว่างัวถือแบบนี้ลุบทุนมาแล้วนะครับเป็นหยังจังคืดสิอยากเลี้ยงงัวอีกนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่สุกันนำกันครับไปกันเลยครับ
โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาย ทั้งหนองหันหนองคายสังมามืดจุมกุม สาวนางลำน้องสากซุ่มถึกแต่บ่าวนอพอห่างเอ้ยพลาสาง แม่น บ่มี แม่นละบ่มี
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมแม่สุกันนะครับเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้แม่สุกันแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ย อันนี้แม่สุกันจงรักเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านหัวเราตำบลโบกอำเภอโนนคูนศรีสะเกษ
ครับผม อยู่ไฮอยู่หน้าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มาเลี้ยงงัวซอย
มาเลี้ยงงัว
มาเลี้ยงงัวนะครับพ่อพี่น้องครับแม่นี่กับอาชีพการเลี้ยงงัวนี่แม่เริ่มเริ่มเลี้ยงมาโดนหรือยัง
เลี้ยงมาได้สามปีแล้ว
สามปีแล้ว
จ้า
บัดนี้คิดแนวใดว่าแม่จังเอางัวมาเลี้ยงเนาะครับ
คิดว่าเฒ่าแล้วก็เลยอยากเลี้ยงงัว
เฒ่าแล้ว <laughs> ตอนบ่เฒ่าคือบ่อยากเลี้ยงเนาะ
ตอนบ่ตอนบ่เฒ่าบ่อยากเลี้ยงค้าค้าขาย
อ๋อค้าขาขาย
แม่น
คิดว่าเฒ่าแล้วต้องเลี้ยงงัว
แม่นเอาให้ลูกให้เต้าม่วนนั่น
เป็น อ๋อแต่ดั้งเดิมคือแม่ค้าขาย
แม่น
แม่ค้าขายเป็นขายของชำจังซี่บ่ครับแม่
ขายของซ้ำค่ะ
ขายของชำเนาะ
จ้า
นะครับบัดนี้ก็ มาสักระยะหนึ่งคิดว่าต้องมาเลี้ยงงัวเอาเป็นหยังเราต้องคิดว่าต้องเลี้ยงงัวต้องเฮ็ดแนวนี้เนาะ
เพราะว่าเราเฒ่าแล้วสมองเราบ่ดีเฮ็ดกับค้ากับขายนั่น
โอ้ ครับ
แล้วก็เลยอยากเลี้ยงงัว
ครับ
เออเลี้ยงงัวแหน่ซื้อขายไปแหน่จั่งซี้ซื้อมาลางเทื่อมีกำไรแหน่ก็ขายไปจั่งซี้นะเออก็เลี้ยงเอาลูกมันนำตัวใดมันงามงาม
อ๋อ ครับ คิดว่าค้าขายหัวบ่ดีเป็นหยังย้านทอนเงินบ่ถูกบ่ครับแม่
ย้านทอนเงินบ่ถูกมันการเงินมันสแกนบัตรผู้รายได้น้อยนั่นนะมันการเงินแบบว่ามัน
<laughs> อ๋อ
ใช้เงินหลายนั่น
ครับ
ย้านเฮ็ดบ่ถูก
ย้านเฮ็ดบ่ถูก
แม่นมันเฒ่าตั้งแต่มันหนุ่มมันก็แม่นอยู่
ก็ อืมเฮ็ดให้เรายึดอาชีพการเลี้ยงงัวเนาะ
แม่น
เลี้ยงงัวของแม่นี่แม่คิดว่าสิมาเลี้ยงแบบใดซื้อมาขายไปหรือว่าเลี้ยงเอาลูกเนาะ
ไอ้ตัวเลี้ยงเอาลูกก็มี
อืม
อันตัวเลี้ยงอันซื้อมาขายไปก็มี
ครับ แต่นี่คือแนแนวคิดแนวทางเนาะ
แม่น
นะครับ ที่แม่เพิ่นเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเลี้ยงอ่าเอาลูกแล้วก็เลี้ยงแบบซื้อมาขายไปนะครับในนี้ข่าวว่าหมูก็มีแม่นบ่
หมูก็มีแต่ว่าขายออกไปหมดแล้วว่าสิเฮ็ดเล้าใหม่
อ๋อ
มันก็หมูเลี้ยงหมูก็ดีอยู่
ครับ เป็นจั่งใดจั่งว่าดีเนาะ
ว่า อันดีบัดเราถ้าเราขุนจั่งซี้มันก็กำไรดีถ้าเราบ่ขุน เราบ่ขุนเราออกมาออกมากะว่ามันออกนมจั่งซี้เราก็ลงเฟซขาย
อ๋อ
คราวเดียวเขาก็มาเอาจั่งซี้นะ
ครับ
เออ มันก็ตัวนั้นก็ง่ายแหน่เราบ่ได้เสียหัวอาหาร
อ๋อ
ตัวแต่กี้มันตัวละสองพันกว่าบาทพู้นเนาะตัวน้อยน้อยน่ะ
ครับออกใหม่สองพันกว่า
ออกใหม่สองพันห้าพู้นแต่กี้
โอ้ย
ตอนนั้นมันมีราคาตอนนี้มันบ่แพง
ครับ อืม
มันลง
แม่ก็เลยพักก่อน
ก็เลยพักก่อน
พักแล้วก็มาหันเอามาแต่แต่งัวเนาะ
หันเอาแต่งัวบัด
หันเอาแต่งัวนะครับบาดนี้กับกับหมูกับงัวนี่แตกต่างกันบ่
หมูกับงัวนี่งัวมันได้ได้ช้า
ครับ
แต่ว่าหมูมันได้ไว
ครับ
มันหมูนี่เราเราเรากะว่าเราเซิงมันนี่สามเดือน สามอาทิตย์สามวันมันก็ออกเดะ
ครับ
หมูนั่น
อ๋อ
เออสามเดือนสามอาทิตย์สามวัน
สามเดือนสามอาทิตย์ก็ก็ประมาณจักร้อยมื้อเนาะ
แม่น
ประมาณจักร้อยมื้อนะครับก็ได้ลูกนะครับแต่ว่างัวนี่ก็สิระยะยาวแหน่
แม่น งัวมันยาว
งัวมันยาวนะครับ
เออ
แต่ว่างัวนี่เป็นจั่งใดบาดนี้ยาวนี่ข้อดีของการเลี้ยงงัว
ข้อดีของการเลี้ยงงัวคันมันออกลูกมาคันเราได้ตัวเถิกหรือตัวแม่มันก็ขายได้หมดอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าคันได้ตัวแม่คันเราสมมุติว่าเราเอาไปขายเทิงแม่เทิงลูกมันมันก็สิขายได้กำไรดีอยู่นั่นนะ
อืม
เออ
ครับ
คันเลี้ยงงัวก็ได้
การเลี้ยงงัวก็ได้
อืม
บัดนี้เห็นว่าได้เอามาใหม่งัวถูกแบบนี้แม่คือเอางัวเข้ามาอีกเนาะ
เอาเข้ามาอีกแม่เอามาเลี้ยงไว้
อืม
เอามาเลี้ยงไว้กะว่าลูกมันใหญ่จั่งซี้เราก็สิมีกำไรจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
เออ เลี้ยงจักสามเดือนหรือสี่เดือนลูกมันก็ใหญ่เดะ งัวมันใหญ่ไว
อ๋อ
เราเข้าตลาดนัดเราก็มีกำไรเดะบัดนี้
ครับเห็นเขางัวถูกงัวหยังเขาพากันขายแต่ว่าแม่นี่ซื้อแหม
แม่น
ครับ
ซื้อมาไว้
ซื้อมาไว้
ซื้อมาไว้บางเทื่อก็เขาก็มาซื้ออยู่ได้ขายอยู่
อ๋อ
เออ
ครับ
ได้กำไรตัวละพันสองพันก็ยังดีกว่าเราอยู่ซื่อซื่อนั่นนะ
ครับครับก่อนหน้านี้ก่อนแต่โดนๆนี่ได้ยินข่าวว่าเป็นฮอดนายฮ้อยเดะแม่
แม่น
ครับเป็นจั่งใดบัดนี้ตอนนั้นเป็นนายฮ้อย
เป็นนายฮ้อยสมัยแต่กี้ตั้งแต่ อั่น สมัยหนุ่มหนุ่มพู้นไปจับเชือกขายอยู่ตลาดนัด
ครับ
อั่น กันทรม
อืม
ตลาดนัดโนนน้อยตั้งสมัยแต่กี้
ครับ ครับสมัยพอเป็นสาวแว้งๆ
<laughs> สมัยแต่กี้มันไปไว มัน
<laughs> เออ
มันก็ มันก็บ่เจ็บขาเจ็บแข้งคือคุมื้อนี้เนาะ
ครับ
ถึงสิไปแต่ตัวก็ช่างไปจับเชือกขายมันก็ได้กำไรดีอยู่เดะแต่กี้ก็ได้
อืม แตกต่างกันบ่กับกับซุมื้อนี้คือ
แตกต่างกันอยู่ซุมื้อนี้มัน มันไปสิไปจับเชือกขายคือแต่กี้มัน เฮาก็เฮ็ดบ่ได้มันเป็นจั่งใดบุมันบ่คือแต่กี้มันบ่คือแต่หนุ่มนั่นน่ะ
โอ้ มันมันบ่คือเก่า
แม่นเลยเอามาไล่ซื้อแล้วก็ไล่มาเรือน
ครับ
ไล่มาเรือนมาเลี้ยงไว้สักพักกะว่ามันอ้วนมันหยังลูกมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเฮาก็ไล่เข้าตลาดเฮาก็ได้กำไร
อื
บางเทื่อซื้อมาจั่งซี้บ่ทันโดนจั่งซี้นะ
ม ครับ
เพิ่นก็มาให้กำไรพันสองพันเฮาก็ขายไปคันเฮาเลี้ยงโดนเฮาก็ได้หลายพัน
อืม
ก็ไคกว่าอยู่อยู่
ใครก็อยู่เนาะ
แม่นคนเฒ่าสิไปเฮ็ดหยัง
ครับยากบ่การเลี้ยงงัวซุมื้อนี้
บ่บ่ยาก
บ่ยากเนาะ
บ่ยากก็ยามนั้นก็ขังคอกไว้เนาะยามเราหว่านข้าวแล้ว
ครับ
เราขังคอกไว้บัดนี้เราก็ปลูกหญ้าเราก็เกี่ยวหญ้าให้กินแหน่เฟืองแหน่
ครับ
เออเกี่ยวหญ้าเราปลูกนั่น ยามนี้เราก็
อืม
ล้อมอันลวดเราก็ปล่อยในทุ่งเลยมันก็สบาย
ครับ อันนี้คือแนวคิดแนวทางนะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงของแม่สุกันเพิ่นนะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องชมงัวแม่ครับ
โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาย ทั้งหนองหันหนองคายสังมามืดจุมกุม สาวนางลำน้องสากซุมถึกแต่บ่าวน้อพอห่างเอ้ยพลาสาง แม่น บ่มี แม่นละบ่มี โอ้
ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับก็มาเบิงงัว
ยโอ้ ย
มาเบิงงัวกับคุณแม่สุกันนะครับนี่นี่นี่งัวเพิ่นนะครับเป็นจังไดครับตัวนี้ได้มาใหม่บ่ครับ
ตัวนี้ได้มาใหม่
อืมแม่ซื้องัวงามเนาะ
แม่นมักงัวงาม
มักงัวงาม ครับสถานะเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นท้องเพิ่นม่านหรือยังตัวนี้
เพิ่นเพิ่นมาได้ห้าเดือนครึ่ง
ม่านม่านได้หาเดือนเคิง
แม่น
อุ้ยนี่ครับเพิ่นเอามาใหม่เด้อครับเด้อเพิ่นว่าตัวนี้จักบาทก็ครับเปิดเผยให้พี่ให้น้องฮู้ฮู้บ่
เออ ตัวนี้นั่นสี่หมื่น
ซื้อมาสี่หมื่น
แม่น
โอ้ยสมัยตะกี้บ่ได้เด้อครับเด้อคันโบดแบบนี้หัวลุ่นๆแบบนี้เนาะ
สมัยกี้บ่ได้ดอกเออ เออ
ท้องห้าเดือนเด้อครับเด้องัวเพิ่นเพิ่นว่า นี่บอกเป็นเหตุผลว่าแม่ว่าโอ้ยช่วงนี้ตัวมันน่าซื้อ
แม่นช่วงนี้มันน่าซื้อ
อืม
เพราะว่ามันถูก
มันถูก
แม่น
ครับแต่ก่อน
มันออกลูกคันมันออกลูกมานี่เราก็บ่ได้ขาดทุนเดะ
ครับแม่นแม่นแม่นครับ ตะกี้แต่ก่อนแม่แม่แม่เล่นงัวแบบนี้แม่แม่ตอนแม่ซื้อแพงบ่
แต่กี้แพงตีราคาแสนพู้นแหละ
ราคาแสน
แม่น
แสนแม่ก็ซื้อบ่
แม่แสนซื้อพู้นแม่พู้นเป็นแสนเดะนั่น
โอ้ คันเป็นซุมื้อนี่ได้สองแม่สามแม่เนาะแม่เนาะ
แม่น <chuckles>
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าแม่โบดนี่ท้องห้าเดือนนะครับเด้อ เพิ่นได้มานี่เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ว่านะครับแต่ว่าเพิ่นเว้าบอกให้พี่ให้น้องฟังว่าอ่าช่วงนี้มันช่วงหน้าซื้อนะครับหน้าซื้อหน้าเก็บงัวคันผู้ใดสิเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ แม่นมันก็มีหม้องเลี้ยงอะนะมันบ่
อืม
หน้านี้มันเลี้ยงจั่งใดก็ได้
ครับ จักหน่อยแหน่งัว อ่าฝนตกฝนหยังแหน่งัวก็ขึ้นราคาเอาไปขายก็บ่ขาดทุนเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
นะครับอู้นี่
ขายก็บ่ขาดทุน
แม่แม่โบดเพิ่นนะครับเด้อเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างมาเบิ่งไกลๆแม่โบดเพิ่น ซื้อมาสี่หมื่นครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ ตลาดนัดเด้อเพิ่นว่างัว บ่อึดงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวตอนนี้งัวราคาบ่แพง แม่โบด สวยอีหลีของของเพิ่นอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็ให้เพิ่นทอทุนแต่ว่าเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่าเอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งตัวไหนอีกแม่
เบิ่งตัวละอีแสนตะกี้ติ
เออไปเบิ่งว่าแสนเพิ่นตะกี้มันต่างกันบ่นะครับเพิ่นสิพาไปเบิ่งเด้อครับเด้อ งัวแสน เดี๋ยวแม่เพิ่น แม่เพิ่นเป็นหมอลำเก่านะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปผมจะให้แม่เพิ่นล่ำให้พี่เห็นไปฝากพี่ฝากน้องนะครับเสียงดีอีหลีเด้อครับเด้อแม่สุกัน
นี่เฒ่าๆนี่ล่ะว่าติ
เออเสียงดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ถ้าเรือเร็วแล้วนี่ลบไปลบมา
นี่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกแม่หนึ่งเด้อครับเด้อ สามหมื่นสองพันเพิ่นได้มาไหมได้ได้มาโดนหรือยังครับตอนนี้สามหมื่นสอง
ได้มาอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งล่ะ
แม่น
อุ้ยลูกบักใหญ่เนาะ ลูกกะหนาดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่กะ ใหญ่นะครับสาม
กินหญ้ากินหญ้าดีโพด
สามหมื่นสองนะครับเด้อแม่เพิ่นว่า สามหมื่นสองเพิ่นได้มาจากตลาดนัดคือกันบ่แม่
แม่นมาพร้อมกันเลย
มาพร้อมกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอู้สามหมื่นสอง ลูก เกือบทอแม่ด้วยครับเด้อลูกกับแบบงามด้วยล่ะครับ สามหมื่นสอง อยู่ตลาดนัดเด้อครับเด้อบ่ต้องมาอันนี้เพิ่นว่า บ่อึดบ่ครับแม่
บ่อึด
บ่อึดไปซื้อเอาโลด
บ่แพงพร้อม
บ่แพงนะครับงัวงัวถึงอีหลีนะครับ แม่เพิ่นได้มา นี่อีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ
นี่อีราคาแสนตั้งแต่กี้
โอ้บัตรตะกี้ราคาแสนเด้อครับเด้อนี่
เออแม่น
แม่เพิ่นพามาเบิ่งนี่
นี่หลายราคาแสนตะกี้เลย
โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ มันก็ก็ใหญ่อีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ใหญ่อีหลี เหมือนนมไข่ๆนี่เพิ่นใกล้สิออกลูกบ่ครับนี่
ออกวันที่สิบสี่นี่
สิบสี่
เออมื้อนี้สิบสอง
อ๋ออีก อีกสองมื้อ
อีกสองมื้อ
อีกสองมื้อเด้อครับเด้อนะครับออกลูกนะครับงัวแสนของแม่เพิ่นนี่อุ้ยสีแดงใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะครับบ้านนี้ กับราคางัวซุมื้อนี้แม่แม่คือตกใจบอกกับคนเลี้ยงงัวซุ
บ่ตกใจดอกเฮาคันแต่มันแพงแฮงเฮาย้านเฮาขาดทุนเฮาก็เลี้ยงเอาลูกมัน
อืม
ตัวมันแพงอะนะ
ครับ
เออ นี่มันก็ออกนี่ตัวที่สองมาอยู่นำแม่นี่เพราะว่าพุ่นตัวตัวหนึ่ง
อ๋อเพิ่นให้ลูกแล้วตัวหนึ่งอยู่นี่
แม่นนี่ที่สองสิออกวันที่สิบสี่นี่
ครับ ตัวนี้ก็คือตัวตัวที่สองเนาะ
อืมเพราะว่าเลี้ยงไว้มันเอามาแพงบัดนี้งัวมันลงแฮงก็เลยบ่ขาย
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาให้อยู่เขาให้ห้าหมื่น <laughs> ขาดไปห้าหมื่นเสียดาย
<laughs> ขาดไปหา ขาดไปหานะครับแต่ว่ากะกะเลี้ยงไว้เนาะแม่เนาะ
เออ เลี้ยงไว้ติ
ให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกอย่างน้อยๆก็ได้ขี่ใส่หน้าคือเพิ่นว่า
ให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูก แม่นได้ใส่นา
ได้ขี่ใส่หน้าประหยัดปุ๋ยประหยัดหยังไปอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้แม่ มองจังไหนกับอาชีพการเลี้ยงว่ามันยั่งยืนบ่มันสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้เฮาได้บ่
มันก็ สามารถก็สร้างเนื้อสร้างตัวให้เราได้อยู่ เรา เราเลี้ยง เราซื้อมาเราขาย เราซื้อมาเราขาย ตัวเราเลี้ยงกับคอกมันก็มีจั่งซี้นะ
ครับ
เออ ตัวใดมันงามงามเราก็ มาเลี้ยงไว้ มาเลี้ยงไว้กะว่ามันออกลูกออกเต้ามันก็ กำไรมันก็อยู่นำลูกมันนั่นล่ะ
ครับ ตัวใดงามแม่ก็ว่าว่าให้เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์
แม่น
นะครับบาดนี้
ขายไปก็ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์
ครับตัวใดอ่าเฮาก็มี
ตัวใดอั่น พวกงัวเถิกจั่งซี้ เราเอามาจั่งซี้กะว่าเราเลี้ยงอ้วน มีคนมาซื้อเราก็ขายไป
ครับ อืม หากเฮ็ดอยากแม่อยากให้เลี้ยงงัวเนี่ยให้ให้เฮ็ดเป็นสองอย่าง โตซื้อมาขายไปก็มี
แม่น
มันจั่งสิมีเงินหมุนเงินใช้
เออตัวซื้อมาขายไปก็มี ตัวที่ว่าเราเลี้ยงไว้ก็มี
ครับ
เออ จั่งซั้นมันจั่งสิได้
ครับ อันนี้คือแนวคิดแนวทางนะครับกับคอกแม่สุกันนะครับ อันนี้คือแม่แม่เอาฝากฝากพี่ฝากน้องกันผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมมายามแม่
เออ ขอฝากพี่ฝากน้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมมายามก็แม่สุกันอยู่บ้านหัวเลานี่ล่ะ
ครับ
เออ ถามหาว่าแม่บ้านแม่สุกันนี่เขารู้หมด เออ
อืมผู้ใดอยากมาเล่นน้ำ
แม่นผู้ใดอยากมาเล่นนำอยู่บ้านหัวเลาตำบลบก
ครับ
อำเภอโนนคูณ ศรีสะเกษ
ครับ
หมู่อยู่หมู่สิบเอ็ด
ผู้ใด ครับผู้ใดอยากมาเล่นน้ำเนาะมาเบิ่งงัวมาเล่นน้ำมาพูดคุย
แม่น เออแม่น มาพูดคุยมาเบิ่งนำจั่งซั้นล่ะ
นะครับ บัดนี้เนี่ย ครับยามอันน่ะหมูหมูยามใดสิได้ลงใหม่หมู
หมูนี่ว่าคิดว่าสิเฮ็ด อั่น เรือนมันใหม่
อ๋อ
จั่งสิเอาลง
จักเสียวลงเนาะ
แม่น นี่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
หมูก็ดีคือกันแม่ว่า
หมูก็ดี
ครับจะ
มันได้ไว
เลี้ยงได้ไว้อย่าเฮ็ดอย่างหนึ่งอย่างเดียว
แม่นเฮ็ดเทิงสองอย่าง
คันมีทุน เฮ็ดมีทุนเฮ็ดไปทั้งสองอย่างสามอย่างไปเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
นะครับ
ได้ซื้องัวแม่แสนนี่ก็เงินหมูเดะ
อืม
เงินเลี้ยงหมู
ครับ
หมูเก้าตัวตอนนั้นหมูมีราคา
หมูก็ ครับ บัดนี้แม่คิดจั่งใดครับหมูนี่มันขึ้นมันลงราคาแบบนี้
มัน อั่น คันมัน มันลง เราก็ เราก็ได้ขายตามลงติ คันมันลง
ครับ
เออ คันมันขึ้น เราก็ขายม่วนแล้วปานหยังแหล้ว <laughs> กำไรดี
อืม ครับ
เออ
ก็บ่แม่นว่าสิให้เซาไปเลยจั่งซี้บ่แม่
บ่ นี่ก็สิเฮ็ดอยู่ เพราะว่าก็สิเซาไปนี่บ่ทันได้เฮ็ดเรือนมันใหม่
อ
เอือ
ม
ยังยากอยู่
ครับ
คันมันง่ายง่ายก็สิเฮ็ดเรือนมันใหม่แล้วก็สิเอาแม่หมูมาลง
ครับผม
เลี้ยง อั่น คันเราบ่ขุนเราก็เลี้ยงลูก อั่น ได้ลูกน้อยมัน เราหย่านมเราก็ลงเฟซขายไปคราวเดียวก็โทรศัพท์เก้งก้างเก้งก้างมาคราวเดียวก็ได้แล้ว
ครับ อื ม
บ่ยาก
บ่ยากเนาะ
บ่
นะครับเลี้ยงหมูก็ดีเลี้ยงงัวก็ดีนะ
อืมเลี้ยงหมูก็ดี เลี้ยงงัวก็ดี เลี้ยงทั้งสองแฮ่งดี
เลี้ยงทั้งสองแห่งดี
แม่น
นะครับอันนี้คืออ่าแนวคิดแนวทางของแม่มื้อนี้ขอขอบคุณแม่สุกันครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีจ้า
โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาย ทั้งหนองหันหนองคายสังมามืดจุมกุม อาสาวนางลำน้องสากซุ่มถึกแต่บ่าวน้อพอห่างเอ้ยพลาสาง แม่นบ่มี แม่นละบ่มีโอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยละนามหลงรักคนมีเมียเสียตัวแต่ต้องมาเสียใจ แรกมาจีบฉันทุกวันเลยนี่โกหกทั้งปีว่าไม่เคยรักใคร เอาแต่พอรู้ก็สายเกินไป เมียเขานั่นไงมาจับได้ไล่ทัน ฉันนี่ต้องซึมไปเลยโธ่เอ้ยอายก็แสนอาย นึกว่ายังเป็นโสดอยู่เดียวเปี่ยวโดดก็เลยคิดมันหมาย นี่ละเนาะเขาว่าผู้ชายพอออกบ้านไปก็บอกว่าไม่มีเมียมาเสียใจเด ใจเดออกสิเพขมคืนนะเมียเพิ่นยืนสีหน้ามาเว้าด่าประจาน ด่าประจานไอ้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านหูว่าโตผิดหูตามัวลืมคิดว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้ว ขอให้ลืมมันฉันไม่โทษคุณพี่ เรื่องที่แล้วแล้วมาพอไม่รู้แฟนพี่เจ้าชู้เหลือเกินนี่ ดูแลให้ดีหน่อยนะโปรดจงอย่าเพ้อปล่อยเข้าไปหลับตาเดี๋ยวจะมาทำให้ฉันวุ่นวาย
โอ้โห
เสียดายละเสียตัวเสียใจแต่พอทนไหวแต่อย่าให้เสียหน้า ไม่อยากจะฟังเสียงเมียเขาด่าขอภาวนาอย่าได้เจออีกเลย